กินข้าวเจ้กินข้าวแม่ให้กินข้าวลูก
เขาลูก
ลูกมันนั่นแหละ นี่ตุนจะเป็น
คือมันดมข้างนอกหมานี่ก็เด้อ
อันนี้จ๋อแน่หอยพอง
พี่เพชรอยู่ไหนอ่ะ พี่เพชรอะ พี่เพชรอะ
ก็หวานเหรอ
มันหวานผมบ่ได้บ่หวาน
แม่เพชรอยู่ไหน
ใส่บ่ได้มาใส่แต่สปริงมันเลย
เอาไว้รถ
ไอ้เชี่ยงว่าเกี่ยวในไปปลูกข่อยแล้วจ๋อในมันออก
แม่คะพี่เพชรอยู่ไหน
ค่ะ พี่เพชรก็อยู่บ้านพี่เพชรไงคะ
มาเขียนแกล้งหัว
พี่เพชรนึ่งข้าวพี่เพชรนึ่งข้าว
เขาแล้วสร้างแล้วล่ะ
ไหม
อาบน้ำ
นี่ไก่กับ
เอาลูกโป่งเพื่อไปกินเราอยู่พุ่นมาลูกโป่ง
นั่นโคกกับเล่ มให้มาเลย
หารถพุ่นนะลูกโป่ง
มันอยากได้ก็ติดได้ให้มันเบา
ก็ดีละไว้ให้ลูกกู
มันบ่เอาไม่
ไว้ให้
ทอดอันนี้แล้วแม่วี่เอาขึ้นไปกินแล้ว
ได้เตะ เอาแตงโมไหม
นี่แม่
ทอดไก่น่ะเหรอ
โอ้
อ้าวไว้ให้น้องน้อยก็ได้ดอก
ทอดอันนี้แล้วมันกินอยู่
ให้นางน้ำพ่อยก็ได้ดอก
กูมุ่นนั่นล่ะ
ได้แต่มันมันเดี๋ยวหาข่อยมันบ่กินมันก็ปากมันแนมอยู่
อันนั้นเราเล่มให้มานั่น
เอามึงก็เอามาให้มันโลด
นี่
มันบ่มีผู้เล็บ
มันนี่มันนี่กับมานี่มา
อีดาไหม
เดี๋ยวหันมันเล่มได้พอมันก็สิเล่มดอก
นี่เร็ว
พี่เอาแตงโมไหม ไม่เลย
ใครนอนหาทุ่ม
มันห้องใครปวดดันโคกมันดูดโคกไปมันโดดก็มากลมอยู่
น้ำปั่นทำอะไรน้ำปั่นทำอะไร
โอ้ยย่าเหรอโอ้ยย่าขายขนม
ปั่นทำอะไร
พี่ดิบินซื้อขนมหน่อยอาขาย
ส่วน
โอ้ยนางก็นางแกบคักแน่
อู้ยหลักจังเลย
น้ำลินเป็นพี่นะ
น้ำปั่นเหรอลูก
เอาบัตร เอาบัตรซื้อหน่อย
น้ำลินเป็นพี่น้ำลินไม่ทำ
น้ำปั่นมาอ้ามมาอ้ามน้ำปั่นมาอ้ามก่อน
น้ำลินเป็นพี่น้ำลินไม่ทำขนม
มื้อ เช้านี่มันล่มแห้งหลายปูก็เลยเอาปลูกอันนั้นไว้
ซื้อหน่อยขอบคุณค่ะ
ย่านมันเติบหน้าหลาน
ขอบคุณค่ะเอาซื้อหน่อย
อ้าวแม่อะไร
ตั้งมาต่อยเขาซื่อๆ
ไม่เอาเหรอ
ตีนคือหยังคันมีผู้ใดมากอะใหญ่นางตักคือซื้อมันก็ไปชุกหัวเขาออก
เออข้าวเยอะ
ไปหลานไม่นางตัก กวนตีนก็ยังบอกอ้วน
จะไม่เป็นสาวบ่
จุย
มาอ้ามมาอ้ามลูกมาอ้าม
ปานมาอ้ามแล้ว
มันร้อนอยู่บ่
นี่ไปมาเนี่ยร้อน
มาอ้ามมาอ้ามมาอ้าม
มันเห็ดปากคือจังมันร้อนเลย
เลย
ย่ามยางอันปื้อตื้อปีตีลูกข่อยน่ะมาอ้ามมาอ้ามก่อนมาอ้ามก่อน
ร้อนเลย ตรงกระแตกดูหัวกระสือมากนั่นก็เลย บัดมือนั่นนั่งเยี่ยวนะแม่ตรงแตกดูคำพอเลยจับได้แล้ว เอาอ้ามก่อนอ้ามก่อนตีตีให้นะ
มานี่แม่
น้ำเรียนพาน้องมาอ้ามพาน้องมาอ้าม
ตีให้นะ ตีให้เจ้าหวานนะ วนน้องตีเจ้าหวานนะ
ตีก็จะเป็นหยังตีมันกับปันสิฟัง
กันนะ กันนะ
อ้ามก่อนอ้ามก่อนเร็ว
มันฟังอยู่กันพูดอื่นตี
น้ำลินจะทำกับข้าว น้ำลินจะทำกับข้าว
ริบบิ้นทำอะไรริบบิ้นน่ะ
มาซื้อหน่อยค่ะซื้อพี่ริบซื้อหน่อยค่ะ ซื้อหน่อยค่ะ เขาก็มีแล้วเนาะเขาก็คนเนาะ
ผมกะซ้ำกันนั่นล่ะแต่ว่านั่งนั่นผมมันเส้นน้อย
แต่ของหนูให้เยอะ
มันก็ยาวอยู่ของอีนางก็เลยแต่ว่าอันนี้เขา
ขอบคุณค่ะ
หนากว่าจักหน่อย
อร่อยจังเลย
อร่อย
อร่อยมากๆเลย
อ้าว เพิ่นนั่นก็ไปขึ้นรถมาใส่ละบานนี่
ปั่นมา
ไปไปอ้ำลูกไปอ้ำเลยเร็ว
เร็ว
บึ้นบึ้นอะไร มันจะล้ม ลงมาลงมาไปกินข้าว ไป
แล้วมันขึ้นรถคันนี้เขาเกียร์ผมนี่
ระวังดีๆเด้อ ระวังมันรถแล่นไปเด้อ อ้าวน้ำปันบอกว่าไปอ้ำข้าวก่อนอ้ำข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยขี่กับพ่ออัพไปอ้ำข้าวก่อน เร็วๆ มา มาจ้าเอ๊ะ ไปลูกไป ไปอ้ำข้าวก่อน
ล้มใจอ่ะใจอ่ะ
อุ้ยลืมกดตั้งว่า